เรียนคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบมหกรรมการศึกษา กระผมเป็นตัวแทนเดินทางมา จากปากสวยพิทยาเมืองหนองคาย กระผมชื่อนายสลักฝ้ายขาว เล่าเรื่องราวคุณธรรมอันหลากหลาย กระต่ายน้อยกตัญญูพร้อมบรรยาย ขอเชิญท่านรับชมได้ณบัดนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลสลับด้วยเทือกเขาอันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น สายลมเย็นพัดโชยมา หมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอบอวลยังมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งเฝ้าคอยปรนนิบัติรับใช้แม่ผู้แก่ชราด้วยความสำนึกว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณสูงสุด
ตอกตอกตอก ผมคือกระต่ายน้อย วันนี้ผมจะออกไปเก็บผลไม้ในป่าหรือข้างหน้านู่นมาให้แม่ ในมือของผมนี่คือกระเช้า เอาละผมพร้อมที่จะออกเดินทาง ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้าในธารามีปลาปูเก้งกวางกำลังเดินมองแล้วเพลินด้วยความรู้ มาสิเชิญมาดูพวกเราอยู่ในพงไพร ตอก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  โอ้โห ในป่าแห่งนี้ช่างมีผักผลไม้มากมายจริงๆ โอ้โห ส้มโอ เก็บใส่กระเช้าดีกว่า เอ๊ะ ทางนี้มีดอกทานตะวันด้วย เก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้ ตรงนั้นมีแตงโมด้วย เก็บดีกว่า โอ้ ทางนู้นมีบึงใหญ่ด้วย แวะดื่มน้ำก่อนดีกว่า จะได้เก็บผักบุ้งด้วย
ในขณะเดียวกันก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมา ข้าคือพญาเหยี่ยววันนี้ยังหาอาหารไม่ได้เลยหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เอ้ยแต่ว่าอะไรอยู่ริมบึงนั่นน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นะ ลาปากเลยสิเราวันนี้เจ้ากระต่ายน้อยเจ้าจะกลายเป็นอาหารโอชะของข้าฮ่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 า ในขณะนั้นเองกระต่ายน้อยรู้สึกผิดปกติจึงหันไปมองรอบๆตัวแล้วก็ต้องสะดุ้งตกใจเมื่อเห็นพญาเหยี่ยวบินตรงเข้ามาแล้วพญาเหยี่ยวก็โฉบเอาเจ้ากระต่ายน้อยขึ้นสู่ท้องฟ้าบินจนมาถึงรังบนต้นไทรใหญ่
ท่านพญาเหยี่ยวโปรดไว้ชีวิตผมด้วยนะครับอย่าได้ทำร้ายผมเลย
ฮ่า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 เจ้าอย่ามาขอร้องข้ายังไงข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้า มา ไม่ข้าฉีกเนื้อฉีกหนังเจ้ากินซะดีๆ
ท่านพญาเหยี่ยวถ้าท่านจะกินผมเป็นอาหาร ผมก็ยอมแต่ขอให้ผมได้นำผลไม้ในกระเช้านี้ กลับไป ให้แม่ของผมเสียก่อน เพราะแม่แก่ชรามากแล้วไม่สามารถหาอาหารเองได้ ป่านนี้แม่ คงจะหิวและรอคอยการกลับไปของผมอยู่ได้โปรดเถอะนะครับแล้วผมจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหารผมขอสัญญา
ฮ่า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 ก็ได้ ข้า จะพาไปเอง รีบขึ้นมาบนหลังคา กระต่ายน้อยแสนดีใจรีบขึ้นบนหลังพญาเหยี่ยวแล้วพญาเหยี่ยวก็โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าสู่บ้านของกระต่ายน้อยทันทีในระหว่างทางกระต่ายน้อยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ต้องเศร้าใจว่าต่อจากนี้แม่คงต้องลำบากเพราะไม่มีใครคอยดูแล น้ำใสๆได้ไหล ออกจากดวงตาดวงน้อยๆอีกครั้งหนึ่ง จนพญาเหยี่ยวบินมาถึงบ้านของกระต่ายน้อย เอาละลงจากหลังคาได้แล้วไหนล่ะแม่ของเจ้า
แม่ครับผมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วล่ะลูกแม่ อ้าว นั่นลูกพาใครมาด้วยแล้วนั่นนะ แล้วลูกร้องไห้ทำไมกัน
แม่ครับผมคิดถึงแม่จัง แม่ครับ นี่คือกระเช้าผลไม้ ผมนำมาให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย แม่ครับต่อจากนี้ไป ผมคงไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณของแม่อีกแล้วเพราะผมต้องกลับไปเป็นอาหารของพี่เอี่ยว แม่ครับ
ฮะ ไม่นะไม่ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะ ไม่
แม่ครับ ผม รักแม่ เหนือสิ่งอื่นใด รักแม่ ด้วยดวงใจ ของลูกนี้ รักแม่ ตลอดทุกวินาที ชาติหน้ามีขอเกิดเป็น ลูกแม่ แม่ครับผมลาก่อน
ฮ่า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 เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว เจ้ากระต่ายน้อยข้าเห็นความกตัญญูของเจ้าที่มีต่อแม่ เจ้าเป็นอิสระแล้วข้า ขอตัวก่อนแล้วนะ
แม่ครับ ผมได้กลับมาดูแลแม่แล้ว
แล้วกระต่ายน้อยก็โผล่เข้ากอดแม่ด้วยความรักและความกตัญญูจากนั้นเป็นต้นมาครอบครัวของกระต่ายน้อยก็อยู่อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีความกตัญญูกตเวทีภัยอันตรายใดๆก็ทำร้ายบุคคลนั้นไม่ได้ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี ขอบคุณครับ